ว่าลากลูกขึ้นเพิ่นแล้ว
ฮึ
หลวงปู่เฒ่ายะโสคือกัน
อืม
มาเขาก็ลากลงอันสาน้ำ
ครับผม
มาย่ำสองคืนเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
ว่าว่าตัวใดก่อนแม่ ว่าเพิ่นว่าตัว
หก หกห้าศูนย์ว่าหกห้าสาม
หกห้าสามพี่น้อง
อืม
อืม
เอา
หกห้าสาม
ได้ยินแล้วก็อยู่ๆซื่อๆเออป้าไปหาว่าท่านหาบ่ได้อีก
เออ เอออย่าสิ เอออย่าสิฟังซื่อ
เออเห็นว่าแม่คนให้มากันหาบ่ได้คือกันเนาะแม่เนาะ
ว่าแล้ว
<laughs> อ่า เอาเอา แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อเตรียมแคปหน้าจอเอาครับผม พี่น้อง
ๆเพิ่นมาสั่งไว้บางหันบ่แม่ ก่อนเพิ่นสิไปนี่บ่
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่า
โอ้เพิ่นบอกไว้ตั้งว่านี่
ไปจังหันแม่ไปจังหัน
ครับ
โอ
อืม
เพิ่นบ้อกว่าเพิ่นบอกให้ซื้อ
เอาต้อง
บ่บ่บอกสิ
เออต้องรอให้คุณเพิ่นฝากไว้คุณแม่แล้วให้คุณแม่ผู้เว้าอย่างเดียว
ซื้อ
อืม
นั่นล่ะซื้อเอาโลดซื้อบ่ซื้อก็สร้างเพิ่นว่า
ครับ
อืม
จั่ง เพิ่นว่าซื้อแล้วก็แล้วตัว
ครับ
ครับผมนะแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องเด้อ
อืมจักว่า
อืม
อืม
ก่อน เอฟ ซี ครับผม
เออ อืม
ฝันอยู่แต่ว่าบอกบ่ได้
เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
อืมโอ้เพิ่นเว้าอยู่
อ่า
อืมเพิ่นบอกบ่ได้
อืม
อื
อืม
ม
มันโยมแม่แล้ว
อ๋อ
อืม
อ่าเพิ่นฝากไปแล้วเอาวงเดียว อืม
โอ้ ได้แล้วตัวเลขแต่ว่าพูดไม่ได้
อืม
อ่าบอกง่ายๆเนาะได้แล้วแต่ว่าเว่าบ่ได้พี่น้อง
อืม
เนาะบ่เว้าหลายดอกเพิ่นว่า
บ่เว้าหลาย
อืม
เจ็บคอเพิ่นเว้า
อ่า <laughs> อ่า
<laughs> อืม
วันนี้ที่อาจพุ่มจะให้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
เพิ่นบ่บอกว่ามันนะ
เออ
อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยเว้าบ่แม่
บ่บอกความเดียวเพิ่นก็แล้วเลย
อื ม
ก็นั่นก็ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเบิ่งเพิ่นว่าว่างเสมอแล้วเพิ่นว่า
เออ เพื่อเพื่อได้โชคได้หมานเนาะแม่เนาะ
มีแต่บอกว่าซื้อเอาซื้อเอาว่าติ
อืม
บอกได้คือว่าซื้อเอาโลด
มาย่ำสองคืนเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
โอ้ไม่ย่ำให้สองคืนเลย
เออมาย่ำสองคืน
โอ้มาจับขาอ่ะห้วยขาเลยติแม่
ว่าลากลูกขึ้นเพิ่นแล้ว
ฮึ
ลากลูกขึ้นเพิ่นแล้วแล้วว่า
ว่าบ่ธรรมดาดิเนาะ
ปรากฏอยู่ลาก
เราก็เราก็ย่านคือกันเลย
ออกจากกดเลยติลากขา
แล้วว่า
ปาโถ
โสดถามว่าบ่ย่านเก่งหลวงพี่ ย่านอดสู้เลยจังว่า
อดเอาที่
สู้แล้ว
โอ้ยมามาลากขาปานนักยานแล้วเนาะ
แล้วว่า
สองคืนพุ่นติแม่
สองคืนมาสั่งแล้วว่า
โอ
ก็ว่าคนมามาอยู่บ่ค่อยจะอยู่โดนเลย
้ โอ้
เอาไปมา
มองนี่ติแม่
อืม บ่ค่อยจะอยู่ตรงเลย
เออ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  ป้าตัวบลาคา
โอ้
ปลุกปลุกบอกเลข
แล้วลูกชายอยู่กับมือแต่แค่นี้ไปบวชก็กลับกลับขึ้นมาก็ยังยางอ้อมอยู่
เอ๊
อืม
บ่ค่อยจะอยู่ตรงเลย สวยมากคือกัน
อืม
อืม
หลวงปู่เฒ่ายะโสคือกัน
อืม
มาเขาก็ลากลงอันสานำ
ครับผม
โอ้โห ลากลงสาน้ำเลยบ่แม่
เราเว่า
<laughs> ป้าโถ
หลวงปู่เฒ่าบอกให้ฟังไปกังหัน
เออ
อืม
โอ้
โอ้
ลงไปไปเห็นแต่อันพญานาค
อืม
เพราะว่า
อืม
อืม
บ่ธรรมดาตัวนี้ขนาดพระยังบ่ย้านมาลากขาลง
ก็บ่โดนหั่นแม่ออกก็เพิ่นก็บ่มาวนเอาหนีบัดกลับขึ้นมาบัด
อ่ะ
อืม
แล้วก็ไปจมเพราะว่า
อื
อืม
ม
แล้วจม มันจะเอากูไปใส่กันตายเพิ่นก็อยู่ว่าว่า
<laughs>
เออ
อยู่บ่ได้ที่กัน
เราบ่โดนไหล
อ่า เมื่อกี้ก็เห็นหลังไว้แป๊บพี่น้อง
เออ
อืม
เพิ่นว่าผู้เฝ้ากลับเมืองลาว
เออ
ว่ามาอยู่โดนมามาอยู่ก็บ่ได้โดนเลย
เออ
มาแต่ละสองมื้อสามมื้อติแม่
บาง สองมือสามมือ
เออ
มาอยู่ได้โดน
ครับ
มาก็เจอดีเลยที่แม่
เราไปเลยอืม
แล้วบัดนี้เคยขึ้นมาหาแม่เที่ยบ่ถามแม่บัดนี้
มาเอามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอ้
มันเป็นผู้ชายก็มีแม่เงินก็มี
อืม
เรามาเรามางานอยู่ย่ำเว้นแล้วก็มาตกน้ำขังนี่
โอ
โอ้
น้ำท้าย้น้ำก้นน้ำหลังนั่นจ้ะ
โอ้
อืม
จะไปนอนอยู่สิเขาเอาหัวเขาสั้นถึงนั่นสิเอาฟาดลง
โอ้
บ่ให้สั่นหัวเข่า
เออ จะมาฟาดขาเขาลงสิถามเรา
เอาถามถามพ่อสิ
เออ
เออถามเราบ่นะว่าสั่นว่า
เออ
เออมันก็มาฟาดขาข่อย
อืม
มาเรื่อยเลย
อืม
อืมอืมโอ้ ธรรมดาเลย
หามาเฮ็ดหยังหรอก
ครับผมผมมาทักทายพี่นะ
เพิ่ นเพิ่นมาถามข่าวถามข่าว
มาเฮ็ดหยังหรอก
อืมเพิ่นเฮาบ่ฮู้เรื่องเพิ่นเลยตบขาตบแข้งใส่เออ
อืม อืม หาเรื่องเสียกับมันเด็กหน่อยมาเพราะไงอ่ะเราฝันเนาะเด็กหน่อยมาหาเจ้าสองคน
อืม
อืม
คอยถามว่าคือมาหาหยังมาถามหาเจ้าคือมา รูปหลังหาเล่าป่ะ
อืม เด็กน้อย กุมารทองบ่แม่
บ่แล้วจะมาจะใส่หลังเนาะ
อืมว่ามันกุมารทองมาลูบขา
แม่บ่มี บ่บ่บ่แม่บ่มีอยากไปบ่เฮ็ดดอกแล้วกันจ้ะ
เออ
บ่มีหรอกเตี้ย
อืม
เออ โอ้
คอยดูน้ำเพิ่นไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
เอาพิจารณาเอาได้เพียงเด้อแต่ที่แน่ๆเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่า ครูบาที่เพิ่นอยู่นี่เนาะที่เพิ่นกลับมาจากเมืองลาวเพิ่นอ่าสิมาสร้างพระศิวลีพี่น้อง
เพิ่นอยู่
เนาะเพิ่นนิมิตเนาะแม่เนาะจะว่าก็ว่าได้เนาะ
อืม
เพิ่นฝันเพิ่นได้มาบอกแม่
นะ เดือนหาเพิ่นก็สิมาฉลองหรอกติ
อ่า
อืมเขาว่าเฮ็ดแล้วแล้วเดือนห้านี่ก็สิฉลองเลยบ่แม่
เพราะว่าเนี่ยเขาเจ้าก็มาหลายเลยคนวัดบ้า
อ่า
อืม
เขาเจ้ามากังหัน
เพิ่นตั้ง
โอ้ต้องตัวเว้นกับเพื่อนเนี่ยมันแรงอะไรนั่นมันเจ้าเขาเจ้ามา
อืม เพิ่นก็มาบอกโยมแม่ไว้ตัวเดียวก็
นั่น
เออ
คือสี่สิบ
เออ
คือเขาเจ้าเอาลอตเตอรี่ให้เพิ่น
เออ
ไอ้ลอตเตอรี่ก็คือสี่สิบตัวเดียวเท่านั้น
ตอนว่างที่ล่าเลิกเขาถือตั้ง
อืม
อืม
สามตัวเนาะเขาเบิ่งอยู่หมอง
อืม
เออ อืม
เขาเบิ่งที่เบิ่งแม่
เนาะ
บางงมันงามกลางคืนเนาะว่า
เจ็ดเจ็ด
มันหอมอีหยัง มันหอมดอกไม้คือหอมอีหยังคือหอมแท้
เออ
ที่
เออถามเล็กน้อยว่า
แต่อีเท่าบาน
เอ้า ว่ามันจะหอมเที่ยงเกิด เที่ยงถ้วยไปจูด ทูบทูบ
อืม
บ่ได้จูด
อืม
บ่ได้จูดเอาไว้ในห้องละในห้องของเพิ่นนั่นล่ะ
อ่าครับผม
จะว่าหอมปุ๊บเหมือนยังมันคือกันเลยค่ะว่า
อื
หอมออกมาเลย
ม
หอม
อืม
อืม
ขึ้นใช่ปะ
โซ่หุ่นแท้
หอมออกมาเลยจากในห้องเลยบ่แม่
อืมอืมครับ
โอ้หอมออกมาจากพระนี่
ไม่อ่ะ อ่า
อ่า
โอ
หอ้มมาจากนี้
อืมกำลังสั่งที่แม่
อืม
อันบัดนี้พระเมืองลาวนี่ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นมาสั่งแม่ไว้ว่าติ
เอา
เพิ่นเพิ่นมันบอกกันหมู่ว่านี่
อ๋อ
ยางมาบอกอีกเช้านี้
อืม
โอ้
มื้อเช้าเพิ่นมาลา
มุสมาลาครับ
เพิ่นมาลาเมีย
เสียงเว้ากันหลายๆคนนะ
อืมอืม
อ่า
เพิ่นมาลาเมียเพิ่นบอกกันหมู่ว่านี่แม่ไปจังหัน
โอ
ครับผ้ม อืม
เพิ่นบอกกันหมู่ว่านี่
เขามาหาเพิ่นทั้งสองคืน
มาสองคืน
เป็นผู้หญิงผู้เฒ่าติแม่
ผู้เฒ่าว่าจังว่าผู้เฒ่าว่าจัง
เพิ่น สิบ่บอกแจ้งก็มี
ผู้แม่ก็เรียกว่าว่ามันผู้เฒ่าหรือว่ามันเป็นเก่าบ่ว่าจังว่า
เออแม่แม่ก็ได้วางเทีย
แล้วแล้วแล้วแต่แม่สิตีว่าจังว่า
อืม
โอ้ครับผมอืม
ไปซื้อเบิ่งเพิ่งอันผู้เฒ่าผู้ นุ่มอ่ะ
<laughs> เอาบ่หลายดอกบ่หลาย
เอาแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกแค่สองตัวติ
เพิ่นบอกกันสามตัวมันเป็นหก
โอ้
สามตัวเลย
ผมบอกสามตัวเลยหกห้าสามมาติแม่
หกห้าสามเพิ่นบอก
อืม เออ
ก็เลยเอาหัวขึ้นเป็นเก้าห้าสามนำ
วางจังละ
อืม
ผู้เฒ่ามาบอกเลย
จับใส่เอาเองหรอก
ครับผม
อ่า
บัดอัน
แล้วผู้เฒ่าก็เลยจับ
อ่า
เป็นผู้เฒ่าสำหรับ
โอ้ว่าผู้เฒ่าก็เลยเอาเก้าลงใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะพลาดนะแม่เนาะ
เออ เออแล้วพาเอาเองว่าเอาเองใช่ไหม
เออเขาต้องกลับไปทาเนาะ
ตีเอาเองก็เป็นไงมากก็ตีเอาเองนะ
เออ
แต่ว่าตัวแม่ฝันเนี่ย
อืม
จังไดก็เลยลืมฝันเขาหาไก่มาให้
เขาเอาไก่มาให้หาไก่มาให้ไก่ผันนี้จะไก่ตาย
เออ
ไก่มันเอาน้ำมันไก่ตายเอาไก่สองตัว
ไก่สองตัวไก่ตายสองตัว
เออตัวนึงอ่ะผันไงตัวนึงผันน้อย
อืม
เขาพยายจับออกจากกระตานั่นมาใช้ตาเดียวกัน
โอ้โหใส่กัน
เขามาห้อมใช้กัน
โอ้
เขาก็เลยว่าเอาซะ
อืม
เลยไปบ่ายเบิ้งเอา ไก่ตายแกเหงว่านี่ว่าสร้างว่า
อืม
จำว่าเหี่ยวว่าแห้งเลยเครื่องนี่มันคือเบาแค่ว่าคือ
โอ
เออ
อุ้ยเอาเลยไปแล้ว
้
ตัวแม่
เขาก็หนีไปเลย
บอกบอก
เอาเลยว่าติอย่าเว่าดูติ
อืม เขาก็ไปเลยเขาก็บอกว่าเว้าดูเขาไปเอาเลยเขาก็วางเสีย
นะ เอารถติ
อืม
โอ้
บอกเอารถ
อืม
แม่ก็เลยไปเอามาไว้เลยบาทนี่
เออไปซื้อมาไว้
<laughs> ไปซื้อเลยว่าที่แม่
ไปซื้อ
แม่ก็เลยไปเอามาไว้เลย
เออ
ซื้อแล้วย่างละใบสองใบ
เออ
เออ
แล้ว
ลงท้ายด้วยห้าสามสี่ศูนย์
มันซื้อมาผ่านมาฝันว่าเขาเอาเข่ากองไว้สันเด้
อื
เขาโอ้ยเขามาคือหลวงคือหลายแท้เขากองจุนพูนอยู่บ้านนี่
ม อืม
เออ
คือเห็ดถิ่มแท้สาไส้อยู่ทั่วทีบสันว่า
ครับผม
เออ
โอ้ยอยากได้เอาโลดพนา
เอา
เขา
ยังบอกอยากได้เอารถอีกอ่ะ
ก็ให้เอาตัว
เออ
ให้เอาให้เอาเลยติแม่
ก็ให้เอาแล้ว
เออ
อยากได้ติ
ก็จะเอาตัวเขาแม่สันดอก
ครับผม เอาแม่ยกให้เนี่ยจักหน่อยเนี่ย
อ่ะ อืม
โอ้
อ่าเอา
อันคืองวดหน้านี่ มันเด้อ
ครับ
ไงนี่ดัง
เออ
จากเอฟซีช่องไหนแล้วสิมาหาบาท
ดัง เออโอ้ยคักปานยังละ
อืมกันถืองวดนี่
เอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ ที่คุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นก็บอกไปแล้วฟังเอาตีเอานำนะครับแต่ว่าพระธุดงค์เมืองลาวเพิ่นมาสั่งไว้คือหกห้าสามตัวเดียว อัน ฟังบ่เข้าใจแต่ว่าอันสี่ศูนย์นี่นะผู้ใดเสือผู้ใด
ชุดฝัน
ยังคู่ไงเพิ่น
โอ้ยาคู่ใหญ่ซื้อให้ยาคู่น้อย
เออ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่หันเป็นตาบักใหญ่
เออ
เพิ่นแบ่งให้ครึ่งหนึงเลยสี่ศูนย์นี่
แบ่งให้ครึ่งหนึ่งผู้นี้ว่าบ่มีเงิน
อ่า
เลขหน้าก็บ่เห็นเลขหยังก็บ่เห็นแต่สี่ศูนย์ตัวเดียว
บอก แต่สี่ศูนย์
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับเอาเข้าใจเด้อเด้อ เอฟ ซีบาทนี่ครับผม
อย่างมัน สิเป็นจังไดซื้อลองเบิ่ง
ครับผม
ตามความฝัน
ครับ โชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
ศูนย์